สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เจอกันอีกแล้วเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็ถ้ามาเจอกับแม่โบนะคะ แม่โบก็จะชวนทำกับข้าวกันเหมือนเดิมนะคะ วันนี้นะคะแม่โบก็พาเพื่อนๆเข้าครัวค่ะ มาดูวิธีการห่อปอเปี๊ยะนะคะ เพื่อที่จะทอดนะคะ ว่าแม่โบทำยังไงนะคะ มีหลายๆคนแม่โบทำลง Facebook นะคะ แล้วก็บอกว่าห่อสวยนะคะ อยากให้แม่โบทำวิธีนะคะ สาธิตให้ดูนะคะ ว่าแม่โบห่อยังไงนะคะ ก็ แม่โบใช้เป็นแป้งนะคะ เป็นตัวนี้นะคะ แป้งปอเปี๊ยะนะคะ ก็จะมี 40 แผ่นนะคะ ขนาดกลางนะคะ ตัวนี้ เนี่ยค่ะ ก็วางให้มันเย็นนะคะ ถ้าเราเอาออกมา แล้วก็เอาลงมาวางอย่างนี้นะคะ กับเขียงก็ได้ หรือว่าเป็นกระดาษอย่างนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ อันนี้แม่โบผัดไส้มาเรียบร้อยนะคะ ก็ผัดไส้ตามชอบเลยนะคะ เดี๋ยววันหลังแม่โบจะมาทำให้ดูนะคะ อันนี้ค่ะก็ใช้อยู่ที่1ช้อนนะคะ ใช้ช้อนตักข้าวนะคะ ใช้ช้อนกินข้าวนะคะแม่โบใส่อยู่ประมาณแค่ช้อนเดียวนะคะ เพราะว่า ขนาดแผ่น ตัวนี้นะคะ ถ้าเราใส่เยอะเกินนะคะ มันจะห่อแล้ว แตกนะคะ หลังจากนั้นก็พับมานะคะ1นะคะ ครั้งที่1นะคะ เราพยายามดูนะคะ ให้ ได้ลักษณะอย่างนี้นะคะ ม้วนไปค่ะ และอีกอย่างหนึ่งค่ะ ที่แม่โบเตรียมมานะคะ ก็คือตัวไข่ไก่นั่นเองนะคะ ไข่ไก่ตัวนี้นะคะ ก็ใช้เป็นตัวพู่กันอย่างนี้นะคะสำหรับ ที่จะ ติดนะคะ แม่โบจะม้วนไปนะคะ ถึงประมาณตรงนี้นะคะ เป็นมุมนะคะ หลังจากนั้นแม่โบก็จะพับค่ะ เข้ามานะคะ เวลาเราพับตรงนี้ค่ะ ให้พยายามดูนะคะ ให้มันตรงอย่างนี้นะคะ เพราะเดี๋ยวเวลาเราม้วนนะคะ นี่ค่ะ ได้ประมาณอย่างนี้นะคะ หลังจากนั้นตัวไข่ไก่นะคะ เราจะเอาไข่ไก่นะคะ มาทาตรงปลายแหลมตรงนี้แค่นั้นนะคะ ของแม่โบ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะม้วนต่อ แต่พอม้วนเพื่อนๆสังเกตนะคะ มันจะแบะออกอย่างเงี้ยค่ะทำให้ มันล้นออกมานะคะ พยายามทรง ประคองมันนะคะ เนี่ย แล้วก็ใช้มือกดนะคะไปด้วย หลังจากนั้นเราก็หมุนไปให้สุดเลยค่ะ นี่ค่ะ แม่โบได้แล้วนะคะ เดี๋ยวแม่โบจะทำให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ มุมตรงนี้นะคะ วางระดับแบบนี้นะคะ เรานั่งฝั่งนี้นะคะ อันนี้ให้อยู่ฝั่งตรงข้ามกับเรา ตักไส้มานะคะเพื่อนๆ1ช้อนนะคะ โดยประมาณนะคะ1ช้อน หลังจากนั้นเราก็พับไป นี่ค่ะ ได้ประมาณนี้นะคะหมุนไปอีกนิดนึงให้เข้าระหว่างตรงนี้ ปุ๊บพับเข้ามา พับเข้ามานะคะ หลังจากนั้นเราก็ม้วนไปค่ะเพื่อนๆม้วนไปเรื่อยๆนี่ค่ะ เห็นไหมคะ ลักษณะ2อันนะคะก็จะออกมาประมาณอย่างนี้นะคะอันนี้แม่โบลืมทาไข่นะคะ ทาไข่ด้วยนะคะ นี่นะคะ ได้ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวแม่โบจะไปทำให้เสร็จเลยแล้วเอามาให้เพื่อนๆดูนะคะนี่นะคะเพื่อนๆก็หลังจากที่แม่โบห่อนะคะ มานะคะก็ได้หน้าตาประมาณอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆ ก็ระหว่างห่อไปนะคะลูกชายก็มาหยิบไปทอดไปด้วยนะคะหลายชิ้นมากนะคะแต่ว่าจริงๆแม่โบยังห่ออีก ยังไม่เสร็จนะคะก็เอามาฝากเพื่อนๆนะคะหวังว่าเพื่อนๆคงจะได้ประโยชน์กับการชมคลิปนี้นะคะแล้วก็นำไปทำปอเปี๊ยะได้สวยงามน่าทานนะคะ ก็แม่โบหวังว่าทุกคนคงชอบนะคะแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้แม่โบด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้แม่โบไปค่ะขอบคุณค่ะ